สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พาน้องเชลโลมาเป่าผมเนาะค่ะเนาะอาบน้ำแล้วพาน้องมาไดเป่าผมเพราะว่ามื้อนี้น้องเชลโลเป็นหวัด มื้อนี้บักหลาน้อยเป็นหวัดเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวสระผม สระผมแล้วก็สิครับ ก็สิเป่าเป่าผมแห้งให้น้องเนาะจ้าเนาะจะได้แบบว่า บ่เป็นหวัดตืมเนาะ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับผมชื่อน้องเชลโลครับผมดื้อมากเลยครับ สวัสดีครับผมดื้อมากเลยครับ เดี๋ยวตกนะครับเดี๋ยวตกนะครับ เป่าผมให้น้องกันจ้า เล่นสบายอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเก่งไหมครับเก่งไหมครับ เก่งเก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยครับ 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 ดูก่อนดูก่อนดูก่อนหล่อหรือยัง หล่อยังคะ หล่อหรือยัง หล่อหรือยัง โอ้ยเหรอลูก ตุ๊กแกเหรอคะ ตุ๊กแกเหรอคะ โอ้ คนขี้ดื้อเนี่ยโอ้ หล่อแล้วครับผมหล่อแล้วนะครับ หล่อแล้วนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเอ้า เออ เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไหน นั่น หล่อแล้วครับหล่อแล้วครับ หล่อหรือยัง หล่อหรือยัง เออ ใครพูดอะไร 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 ชื่อ <laughs> เวียนหัวแล้วเวียนหัวแล้ว ครับ ครับ